ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ผมจะมาสร้าง creeper ใส่กระจกนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีนะครับ slab block นะครับ กระจกนะครับ บันไดหรือเอออันนี้ก็ได้นะครับ บล็อกอะไรก็ได้ครับ มอนเตอร์ที่เราจะใส่ครับ ทรายนรกครับ โอ้ยแหลกครับ และอันนี้เอาไว้แก้สิ่งผิดพลาดนะครับ ถ้ายัดใส่กระจกแล้ว มอนเตอร์จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ นี่คือต้นแบบนะ จะเริ่มทำกันเลยนะครับ ขุดนะครับ วางสาย slab block วางรอบครับ วางกระจกไว้นะครับ กระจกครับ แล้ววาง diamond นะครับ ผมวางนี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรง เอออันสีเขียวๆเนี่ย ก็จะได้แบบนี้แล้ว แค่นี้ก็จบแล้ว เออ อยากถ่ายด้วยเหรอแก ไปกรุงเทพนะ บาย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่มาทำอะไรเฉยๆ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใครถูกใจมากสุดๆ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ